ตอนเย็นนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดต สะระแหน่ที่ปลูกไว้ งามงาม เมื่อคืนฝนตก เนี่ยค่ะ ปลูกไว้หน้าบ้าน แยกออกมาจากอันนี้ งามมาก สะระแหน่ แล้วก็ปลูกพริกด้วย อันนี้พืชผักสวนครัวนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้าน ไว้ทานเอง จะได้ไม่ต้องซื้อ ช่วงนี้ต้องประหยัดนะคะ เนี่ยค่ะ งามงาม ก็จะมีพริกนะคะ มีใบมะกรูด มีตะไคร้ อันนี้คะน้านะคะ หว่านลงไปแล้ว เพิ่งขึ้น นี่ อันนี้ฝนตกแล้วเขามารวมกัน นี่ นี่ค่ะ เพิ่งเกิด นี่ อันนี้แค่หว่าน หว่านเฉยๆ หว่านเล่นๆ นึกว่าเขาจะไม่เกิด แต่เขาก็ขึ้นมา นี่ เต็มเลยค่ะ ถ้าโตอีกนิดเราค่อยแยก มะเขือนะคะ ซื้อมะเขือมาสองต้น แล้วก็มีถั่ว ถั่วสองต้นนะคะ แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็ผักบุ้ง อันนั้นเป็นพืชผัก สวยงามเฉยๆนะคะ แล้วก็ต้นหม่อน ค่ะ เนี่ยค่ะ พืชผักสวนครัวมีแค่นี้ก็ปลูกแค่นี้นะคะ ไว้ทาน สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ฝนตกเมื่อคืน เนี่ยค่ะ มาอัปเดตให้ดูนะคะ